Fortuner Legender ครับผมออกใหม่เสียเงินเป็นแสนแต่มาหาป๊อปวันนี้ได้ไปเลยครับหนึ่งแสนบาททองอีกหนึ่งบาทครับพี่ดอกเบี้ยฟรีปีแรกแถมประกันแถมหลังขายอีกจากศูนย์ด้วยครับพี่เป็นไงโคตรสุดครับเงื่อนไขนี้เฉพาะสิบคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นไงสุดยอดปะนะครับกับโปรใหม่ล่าสุดของเราครับพี่โปรสายเขียวต้อนรับสายฝนครับไป วันรับรถเอากัญชามาสิบต้นได้เงื่อนไขนี้ไปเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่มีต้นอะไรบ้างนะถ้าไม่มีต้นกัญชาก็ไม่เป็นไรวันนี้นะครับเราอยู่กับ Fortuner Legender หน้าใหม่ โคตรสวยนะครับตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวท็อปสุดละนะครับถ้าไม่รวมตัว จี อาร์ Sport นะครับผมนะตัวนี้เป็นไฟแบบว่า แอล อี ดี นะครับแบบ Full แอล อี ดี เลยโคตรสวยครับพี่มีกล้องหน้านะครับนี่เป็นไงมีกล้องหน้าตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะแบบว่าเฮ้ยตอนเราขับมาใช่แบบว่ามันเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าอะไรเงี้ยตัวนี้มันจะช่วยเราเบรก เกิดนะครับผมนะตัวนี้ สวยครับไมล์หลักพันไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสภาพโคตรใหม่โคตรป้ายแดงครับพี่มาพร้อมล้อแม็กครับคันนี้ใหญ่สะใจแต่คงความนุ่มผมบอกเลยนะใหญ่แต่นุ่มพี่คันนี้ให้ดูนะลายแม็กเป็นสองสีนะครับผมนะขอบยี่สิบจัดเต็มนะครับกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวครับผมแบบ แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็มีกล้องรอบทางด้วยกล้องตัวนี้ดีมากนะรอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศากล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างคือดีมากนะครับเดี๋ยวในเรื่องภายในเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในเรื่องของไฟท้ายแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูพี่ เป็นไงไฟท้ายครับ แอล อี ดี โคตรสวยครับโลโก้หลังชัดเจน Sigma โฟร์ Fortuner สองจุดแปด นะครับโคตรสุดเลยนะครับ Fortuner ตัวนี้ด้วยเห็นไหมแล้วก็มีกล้องมาอีกนะครับก็คือตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าคุ้มมากนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภายในกันหน่อยนะครับพี่คันนี้ครับผมเปิดเข้ามานะครับก็จะเป็นสองสีเลยครับขาวดำอย่างนี้เลยนะนี่เป็นไงครับตัวนี้เป็นหนังนะพี่แล้วก็มีไฟตัวนี้ด้วยเป็นไงนะครับไฟแถบสวยๆอันนี้คือได้นะเบาะหนังครับก็จะเป็นแบบขาวดำนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับลูกค้าแล้วก็มีคาร์ซีทเด็กด้วยมีสัญลักษณ์บอกนะครับชัดเจนแอร์ปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้นะครับผมเย็นๆเลยไหนเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับส่วนพรมที่เขามาให้เนี่ยนะครับ นี่นะก็จะมีสลักว่า Legender เข้าไปด้วยนะครับมีสายชาร์จแบตให้ด้วยนะครับผมนี่เป็นไงเป็นแบบ ยู เอส บี นี่เป็นไงครับแล้วก็นี่มีปลั๊กให้เสียบเลยนะ นี่เห็นไหมมีปลั๊กให้เสียบเผื่อเราจะชาร์จโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรก็ได้นะเป็นเหมือนปลั๊กบ้านเลยนะครับดีมากอันนี้ก็ที่ห้อยของนะครับรองรับได้ถึงสี่กิโลเลยเป็นไงตัวนี้ถือว่าดีนะผมชอบเผื่อเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้อย ถุงน้ำแข็งนะเออใช่ไหมซื้อน้ำแข็งมาไม่รู้จะยังไงครับห้อยไว้เลยนะสี่กิโลเอาอยู่นะครับตรงนี้ไป เดี๋ยวผมพาดูในเรื่องของด้านหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมสัญลักษณ์ล็อกเด็กนะครับตัวนี้ บางคนซื้อไปนะประตูหลังเปิดไม่ได้จากข้างในนะครับก็ให้ดูง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าประตูมันเปิดจากข้างนอกได้เปิดจากข้างในไม่ได้เนี่ยมันคือล็อกเด็กนั่นเองนะครับไม่ต้องงงเลยอ่ะมาต่อครับตัวนี้นะครับสามารถกดปิดนะครับแล้วก็กดเปิดได้เลยเข้าไปนั่งในครับเหยียบปุ่มสตาร์ท นี่ ในเรื่องของออปชันคันนี้ครับพี่มี shift เกียร์เพิ่มความเร้าใจ cruise control นะสะดวกสบายครับการออกนอกเลนกันชนนะครับนะครับผมสามารถกดให้มันพูดได้หมายถึงว่าสั่งการด้วยเสียงได้ระบบไฟเป็นแบบออโต้นะครับมี shift เกียร์สวยงามจอนะครับให้ดูเลยสวยงามมากเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นฟังก์ชันแบบใหม่แล้วนะครับพี่ถือว่าได้เรื่องนะนี่ครับนี่เป็นไง นี่สามารถดูได้สามร้อยหกสิบองศา นี่ครับเห็นไหมเราจะดูด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับแบบในสองจอก็ได้สามร้อยหกสิบองศาก็ได้นะครับหรือดูแต่ด้านหน้าเนี่ยผมชอบนี้มากเลยนะเพราะรถมันใหญ่คือบางทีเรากะหน้าไม่สะดวกนะครับแล้วก็ท้ายนะแล้วก็ด้านข้างเห็นไหมแต่ถ้าท้ายอยู่แล้วครับเข้าเกียร์ถอยเขาให้ดูอยู่แล้วนะครับดูได้ดูดูได้หลายแบบนะครับจะดูแบบรอบข้างด้วยเป็นสองจอหรือจะดูแบบด้านข้างอย่างเดียวก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลยก็ได้เห็นไหม นะครับผมตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี นะครับ แอร์ออโต้นะครับสวยครับตัวนี้นี่ครับแล้วก็มี ขับเกียร์โฟนะครับมีทุกอย่างเลยตัวนี้นะครับเป็น shift มือแล้วยังไม่พอนะครับสามารถตบ speed ได้อีกนะแล้วเราก็ปรับขึ้นลงได้เห็นไหมนะครับปรับขึ้นลงได้นะครับจะปรับมือนะครับหรือจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนเกียร์ manual เห็นไหมซัดขึ้นไปเกียร์สี่เกียร์ห้าจะออกเกียร์ต่ำอะไรก็ปรับได้เต็มที่นะครับก็ธรรมดาพี่ ลดราคาเกือบสองล้านนะครับผมโอเคไหม อ่ะเป็นไงบ้างครับกับ Legender ตัวนี้เหมือนที่บอกครับพี่ออกใหม่เนี่ย ของพี่ต้องใช้เงินประมาณ ห้าแสนออกรถนะผ่อน สองหมื่น กว่าใช่ไหมนะครับแต่พี่มาหาผมวันนี้ครับไม่ต้องเสียเงิน ห้าแสน ได้เงินคืนด้วย หนึ่งแสน นะครับทองอีกหนึ่งบาทนะพี่นะปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับงวดโคตรถูกหมื่นกว่าบาทเองเป็นไงสุดยอดไหมฟรีปหนึ่งฟรีหลังขายจากศูนย์ให้ด้วยนะครับแล้วเหมือนเดิมนะครับพี่สิบคนแรกเท่านั้นที่จะได้เงื่อนไขนี้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่หรืออะไรไปที่ แอท พี โอ พี เค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับโปรโมชั่นของเราคือโปรสายเขียวต้อนรับสายฝนนะครับวันรับรถเอาต้นกัญชามาให้ผมอีกสิบต้นนะครับและเหมือนที่บอกนะครับผมแถมทองหนึ่งบาทเฉพาะหนึ่งคนแรกที่คอมเมนต์และติดต่อเข้ามาครับวันนี้ขอบคุณมากครับ